กลับมาพบกันอีกครั้งกับ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวรถ SUV ยอดนิยมจาก Honda ที่กลับมาอีกครั้งในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก กับ Honda CR-V รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงความสมบูรณ์แบบทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและฟังก์ชันการใช้งานอย่างครบครัน ใครที่กำลังมองหา SUV สำหรับครอบครัวหรือการใช้งานในเมืองที่มีความคล่องตัว ต้องห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาด เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดันและหรูหรามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกระจังหน้าทรงใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้าแบบเลดพร้อม Daytime Running Light ออกแบบให้เรียวยาวรับกับเส้นสายของตัวรถที่ดูลื่นไหล กระจกข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเลดที่ฝังในตัวเพิ่มความปลอดภัยและดูพรีเมียมขึ้นไปอีก บั้นท้ายของรถยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ CR-V ด้วยไฟท้ายทรงตั้งแนว L-shape ที่ถูกปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมกับกันชนหลังที่ออกแบบมาอย่างสปอร์ตลงตัว และที่ขาดไม่ได้คือล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง เหมาะกับสายลุยและครอบครัวสมัยใหม่ พูดถึงเรื่องสมรรถนะ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับขุมพลังให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร และรุ่นไฮบริด E เอช อี วี ที่ให้ทั้งพลังงานและความประหยัด โดยในรุ่นไฮบริดนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Atkinson Cycle ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมที่สูงขึ้นและมีระบบ อี ซี วี ที ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งสองรุ่นสามารถเลือกได้ระหว่างระบบขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลบนถนนลื่น ช่วงล่างของ CR-V ปี สองพันยี่สิบหก ยังได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ ด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยให้เกาะถนนได้ดีขึ้นและลดแรงสะเทือนเมื่อต้องเจอหลุมหรือถนนที่ไม่เรียบ ภายในห้องโดยสารของ CR-V สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์ความกว้างขวางและเน้นการใช้งานแบบครอบครัวเป็นหลัก โดยมาพร้อมแผงคอนโซลหน้าแบบเรียบหรู วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเบาะนั่งหนังแท้พร้อมระบบปรับไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้าหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมระบบควบคุมต่างๆใช้งานง่าย เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังได้มากขึ้น โดยความจุของที่เก็บของท้ายรถเมื่อพับเบาะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ลิตร เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือขนของในชีวิตประจำวันได้สบายๆ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชันใหม่ล่าสุดประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และมาถึงส่วนสำคัญที่หลายคนอยากรู้ นั่นก็คือเรื่องราคาโดย Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก เปิดราคาจำหน่ายในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเบนซิน และรุ่นไฮบริดเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โดยราคานี้อาจแตกต่างกันตามออปชั่นและระบบขับเคลื่อนที่เลือกใช้ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ให้มาแบบจัดเต็ม โดยสรุป Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คือ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทางด้านรูปลักษณ์ การขับขี่ที่สนุกและปลอดภัยภายในที่กว้างขวางและใช้งานได้จริง และราคาที่จับต้องได้สำหรับกลุ่มครอบครัวยุค